สวัสดีค่ะ มาเจอกับเบลเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ และในวันนี้เรื่องที่เบลจะนำมาอ่านให้กับทุกๆท่านได้ฟังอยู่ในหนังสือคำสอนหลวงพ่อวัดท่าซุงเล่มที่ 56 ค่ะ ในเรื่องปฏิบัติกรรมฐานมา 4 ปีไม่มีผลอะไร วันนี้ญาติโยมมาถามว่าท่านปฏิบัติในด้านอานาปานุสติกับพุทธานุสติมา 4 ปีแล้วไม่ได้อะไรเลย เมื่อโยมมาถามอย่างนี้อาตมาก็แย่เหมือนกัน เพราะเราก็ไม่ได้เหมือนกัน แกคงคิดว่าพระสามารถจะทำให้คนบรรลุมรรคผลได้ แต่ความจริงการปฏิบัติในพระพุทธศาสนานี่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อักขาตาโรตถาคตา ซึ่งแปลว่า ตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้น การที่จะได้บรรลุมรรคผลหรือไม่ได้บรรลุมรรคผลเป็นเรื่องของคนปฏิบัติ ถ้าท่านสอนแล้วจำของท่านได้นำไปปฏิบัติตามก็มีผล ถ้าไม่ทำตามก็ไม่มีผล ฉะนั้นญาติโยมที่มาถามว่าฉันทำมา4 ปีแล้วไม่ได้อะไรเลย พระก็ต้องตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่บอกว่าไม่ได้อะไรเลยนี่ ความจริงเข้าใจผิด เวลาทำความดีทุกครั้งย่อมได้เสมอเรายกมือไหว้เขา เขาก็ไหว้เรา เราก็ได้ไหว้ เราชมเขา เขาก็ชมเรา ทีนี้ถ้าเราด่าเขา เขาก็ด่าเรา เราก็ได้เหมือนกัน เราตีเขา เขาก็ตีเรา เราแช่งเขา เขาก็แช่งเรา ต่างคนต่างได้ ทีนี้ในด้านของความดีที่ญาติโยมพุทธบริษัททำ เวลาที่ใช้คำภาวนาก็ดี เอาจิตเข้ารับรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี ถ้าหากว่าเรายังรู้อยู่ว่าเราภาวนา หรือว่าลมหายใจเข้าออกตอนนั้นจิตว่างจากกิเลส จิตว่างจากกิเลสได้แล้ว ได้ตรงจิตว่างจากความชั่ว จิตทรงความดีอันสูง ถือว่าเป็นจิตสะอาด ท่านถือว่าเป็นบุญใหญ่ ทั้งนี้เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลใดก็ตามที่เจริญสมาธิจิต ทำจิตให้ว่างจากกิเลส วันหนึ่งชั่วขณะจิตเดียว ในวงเล็บ ท่านกล่าวว่า มีอานิสงส์มากกว่าพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาถึง 100 ปี มีศีลไม่บกพร่อง แต่ไม่เคยเจริญสมาธิจิต ตอน ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอริยะเจ้า นี่วันหนึ่งชั่วขณะจิตเดียวนะ แล้วขณะจิตมันกี่นาทีล่ะ ไม่ถึงวินาทีนะ ขณะจิตเดียวถ้าจิตว่างจากกิเลสจริงๆ คือไม่นึกถึงเรื่องซ้ายเรื่องขวาทั้งหมด ไม่นึกถึงส่วนที่เป็นบาปอกุศลทั้งหมด จิตว่างอยู่ ท่านบอกว่ามีอานิสงส์มากกว่าพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาแล้วศีลบริสุทธิ์100 ปี แต่ไม่เคยเจริญสมาธิจิต เป็นอันว่าทุกคนที่ทำสมาธิแต่ละคราวอานิสงส์มีสูงมาก ทีนี้มีหลายคนเขียนจดหมายมา บางคนบอกว่าผมเจริญกรรมฐานมาถึง 20 ปี ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันเลย ถ้าเคยเป็นแล้วเสื่อมก็ซวยสิ มีจดหมายไปที่วัดมีอะไรแปลกๆ ฉันอยากจะพิมพ์ขายเลย เรื่องคำถามต่างๆ ก็รวมความว่าถ้าจะปฏิบัติเพื่อมรรคผลก็เลี้ยวทางเข้าหามรรคผล ไม่ใช่นั่งเจริญสมาธิเฉยๆ ถ้านั่งเจริญสมาธิเฉยๆ อีกกี่แสนชาติก็ไม่ได้มรรคผล เช่น บ้านซอยสายลม เขาอยู่ตรงนี้กันมานานแล้ว ไม่ได้เลี้ยวเข้าบ้านเดินอ้อมไปอ้อมมาเมื่อไหร่จะถึง ทีนี้การเจริญมรรคผลจะต้องรู้ว่ามรรคผลมันเกิดขึ้นตามสายไหน ปฏิบัติอย่างไร สำหรับมรรคผลก็มีดังนี้ 1. พระโสดาบัน 2. พระสกิทาคามี 3. พระอนาคามี 4. พระอรหันต์ สำหรับพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีจะต้องตัดสังโยชน์3ได้ ซึ่งเป็นของไม่ยาก อ่านแค่แป๊บเดียวจบ แต่ตอนปฏิบัตินี่เหมือนกับคนถ่ายอุจจาระอยู่ บางครั้งก็เหมือนกับลงท้องมากเกินไป สำหรับพระโสดาบันมีสังโยชน์3คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพตปรามาส สักกายทิฏฐิสำหรับพระโสดาบันจะต้องดูบาลีตอนหนึ่ง ถ้าไปอ่านแค่สักกายทิฏฐิ เรามีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา ถ้าอย่างนี้ยากมาก ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆ เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ ต้องเป็นอรหันต์ไม่ใช่พระโสดาบัน หรือบาลีอีกตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า พระโสดาบันกับพระสกิทาคามีเป็นผู้มีปัญญาเล็กน้อย มีสมาธิเล็กน้อย แต่ว่าทรงศีลบริสุทธิ์ มีสมาธิก็อ่อน มีปัญญาก็น้อย แต่เคร่งครัดในศีล สำหรับพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี รวมความว่าจิตของเราคิดไว้เสมอว่าเรามีชีวิตเกิดมานี่มันต้องตาย ร่างกายนี้ไม่ทรงตัวอยู่ เกิดแล้วแก่ แล้วป่วย ผลที่สุดต้องตายแน่ อันนี้เป็นอารมณ์ของพระโสดาบัน ข้อที่2 มีสมาธิเล็กน้อย คือสมาธิของพระโสดาบันมีไม่มาก อย่างสูงก็ปฐมฌาน คำว่าปฐมฌานก็เป็นของไม่ยาก คือว่าขณะใดที่จิตไม่มีนิวรณ์กวน ขณะนั้นชื่อว่าเป็นปฐมฌาน อย่างที่เรากำลังนั่งภาวนากันอยู่ว่า พุทโธ ธัมโม สังโฆ หรืออะไรก็ตาม ขณะนั้นหูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใส รู้หมดทุกถ้อยคำ แต่ว่าหูไม่รำคาญในเสียง ขณะนั้นเป็นปฐมฌาน เรียกว่ามีสมาธิเล็กน้อย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งฆราวาสนี่ เขาศีลห้าบริสุทธิ์ ตอนเป็นพระโสดาบันก่อน รวมความว่าพระโสดาบันนี่เป็นชาวบ้านชั้นดีเท่านั้นเอง แต่ไม่ลืมว่าเราเกิดมานี่มันต้องตาย หากรู้ว่าจะตาย เราก็ไม่ยอมไปอบายภูมิ อารมณ์ของพระโสดาบันที่ทรงได้จริงๆก็คือ 1. มีความเคารพในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระอริยสงฆ์จริง 2. มีศีลห้าบริสุทธิ์จริง 3. จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ มีความคิดอยู่เสมอว่าถ้าเราตายคราวนี้เราต้องการไปนิพพาน เท่านี้แหละไหวไหม นี่เวลาปฏิบัติจะทำสมาธิขนาดไหนก็ตาม ถ้าจิตไม่เลี้ยวเข้ามาในมุมนี้เมื่อไหร่ก็ไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า หากว่าท่านที่เป็นฆราวาสทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้ว พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าพระแท้นะ ถ้าพระที่ห่มผ้าเหลืองอย่างอาตมา ถ้าไม่ได้เป็นพระโสดาบัน ท่านไม่เรียกว่าพระ ท่านเรียกว่าสมมุติสงฆ์ คำว่าพระจริงๆ ขึ้นอยู่กับสังโยชน์ คือการตัดสังโยชน์ได้หรือไม่ได้ ทีนี้สำหรับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่ปฏิบัติใหม่บ้างเก่าบ้าง ต้องถือว่าถึงแม้ว่ายังไม่ได้พระโสดาบันก็มีผลแล้ว อย่างสมมุติว่าท่านภาวนาว่า พุทโธ ธัมโม สังโฆ หรือนะมะพะทะก็ตาม คำภาวนาทุกอย่างใช้ได้หมด ขณะที่ภาวนาอยู่จิตรู้ลมหายใจเข้าออก ขณะนั้นจิตเป็นสมาธิ ถ้าเราสามารถจะคุมลมหายใจได้ครั้งหนึ่ง วาระหนึ่งสัก2นาที เราก็รู้ลมบ้าง รู้คำภาวนาสัก2นาที จิตก็เคลื่อน เข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้ พบเจ้าหนี้บ้าง พบลูกหนี้บ้าง แต่นึกขึ้นมาได้ ตายจริงนี่เราภาวนาอย่างไรก็กลับมาว่ากันใหม่ ตั้งต้นกันใหม่ จับลมหายใจเข้าออก ทำอย่างนี้ผุบผุบโผล่โผล่แบบนี้ท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิ ถ้าถามว่าจะมีผลไหม ก็ต้องตอบว่าแค่คณิกะสมาธิมันจะทรงตัวได้จริงๆ คำว่าทรงได้จริงๆ ก็หมายถึงว่าทรงบ้างไม่ทรงบ้าง วิ่งเข้าวิ่งออกไปบ้าง ภาวนาบ้าง คิดเรื่องอื่นไปบ้าง สลับกันแบบนี้ ถ้าทำไปจนกระทั่งกว่าจะตาย ไม่ใช่นั่งคราวเดียวตายเลยนะ ทำไปบ้าง ไม่ทำบ้าง ใช่ไหม เวลาหยุดจากงาน เวลาจะนอนก็ทำ แบบนี้แหละ สมาธิทรงบ้าง ไม่ทรงบ้าง จิตเที่ยวไปบ้าง ท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิ ถ้าจิตทรงอยู่แค่นี้ ตายไปแล้วก็เป็นเทวดาชั้นกามาวจรได้ แล้วถ้าจิตดีไปกว่านี้อีกนิดหนึ่งที่ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิ สำหรับอุปจารสมาธินี่ต้องผ่านปิติ ปิติความจริงมี5อย่าง แต่ว่าไม่จำเป็นต้องผ่านทั้ง5อย่างสำหรับสาวกภูมิ คำว่าสาวกภูมิก็หมายความว่าท่านที่ปฏิบัติเพื่อมรรคผล ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า ถ้าหากว่าท่านที่ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้านี่ต้องผ่านทั้ง5อย่างเหมือนกัน ไม่ว่าชาติไหนทั้งหมด ทุกชาติที่เกิดยังไม่เป็นพระพุทธเจ้า จะต้องครบปิติ5อย่างครบถ้วน ถ้าไม่ครบถ้วนก็ถือว่าบารมียังต่ำอยู่ สำหรับท่านที่ปรารถนาแค่สาวกภูมิ เรื่องปิตินี่บางคนผ่านอย่างเดียว บางคนไม่รู้สึกตัวว่าผ่านเลย จิตเป็นฌานไปเลย ก็ไม่แน่นักนะ สำหรับปิติ5อย่างมีอาการแบบนี้คือ 1. ขนพองสยองเกล้า ภาวนาไปขนลุกสู้ซ่า 2. น้ำตาไหล พอเริ่มภาวนาไปจิตเอิบอิ่มขึ้นมาน้ำตามันไหล ไม่ใช่ร้องไห้ แต่บังคับมันไม่อยู่ 3. ร่างกายโยกโครง นั่งไปก็โยกหน้าโยกหลัง แต่จิตมันสบาย จิตเอิบอิ่มดี 4. อุเพงคาปิติ อย่างเบาก็คือตัวเต้นเหมือนกับปลุกพระ แต่อย่าไปปลุกพระที่ท่านเข้านอนนะ เขาปลุกพระเครื่องนะ ถ้าพระสงฆ์นอนไปปลุกเข้าโดนแน่ ก็เหมือนกับปลุกพระเต้นปับปับนี่อย่างเบา ถ้าอย่างเต็มอัตราก็ตัวลอยไปบนอากาศ ลอยด้วยอำนาจปิติ ไม่ใช่เหาะ 5. อาการซาบซ่าน คือตัวนี่รู้สึกมีอารมณ์สู้ออกมาข้างนอกแล้วโปร่ง ตัวใหญ่ หน้าหนา มีความรู้สึกตามนั้นแล้วก็เบา ในที่สุดของปิติตัวนี้จะรู้สึกว่ามีแต่หน้า ตัวไม่รู้สึกว่ามี อาการ5อย่างนี้เป็นอาการของปิติ ฉะนั้นบรรดายอดโยมพุทธบริษัท ถ้าปฏิบัติในสายสุขาวิปัสสโก ถ้าอาการ5อย่างนี้มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม คือ 1. ขนลุกสู้ซ่าก็ตาม 2. น้ำตาไหลก็ตาม 3. ร่างกายโยกโค้งก็ตาม 4. มันเต้นเหมือนกับปลุกพระก็ตาม 5. มีอาการซาบซ่านเหมือนกับตัวโตหน้าใหญ่ แล้วต่อไปร่างกายโปร่งจนกระทั่งไม่รู้สึกมีอะไรเหลือแต่หน้าอย่างเดียว รวมความว่าอาการทั้ง5อย่างนี้ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็ตามอย่าสนใจ เพราะว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเกิดขึ้นในจิตคือสบายมาก ที่เรียกว่าปิติ คือมีความอิ่มใจ อาการทางกายทั้งหมดอย่าสนใจ สนใจจิตสบายอย่างเดียว ถ้าหากว่าท่านผู้หนึ่งผู้ใดหรือทุกท่านก็ตามปฏิบัติเข้าเขตของปิติ5อย่างใดอย่างหนึ่ง ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิ เมื่อเข้าจุดนี้แล้วจิตจะมีความสุข ได้สุขอีกตัวหนึ่ง จิตจะมีความสุขมาก ความสุขนี้จะมีความสุขเยือกเย็นดีกว่า ซึ่งไม่เคยปรากฏมาในกาลก่อน แม้เลิกมาแล้วก็ยังมีความสบายใจ ถ้าคนใดปฏิบัติพระกรรมฐานถึงปิติจิตจะมีความสุข แม้แต่เลิกแล้วก็เป็นสุข จิตใจไม่วุ่นวาย ถ้าจะพูดให้เลยไปอีกนิดหนึ่ง สำหรับผู้ที่ได้ทิพจักขุญาณจะรู้ ถ้าท่านผู้ใดเริ่มปฏิบัติพระกรรมฐาน เริ่มเข้าได้ตั้งแต่ปิติเป็นต้นไป ท้าวมหาราชแต่ละทิศจะส่งเทวดามาด้านละองค์ มาควบคุมบุคคลนั้นไม่ให้มีอันตรายต้องถือว่าเป็นกรรมฐานจุดสำคัญแล้ว คือว่าท้าวมหาราชจะส่งเทวดามาคุมคอยป้องกันอันตราย คำว่าป้องกันอันตรายหมายความว่า ภูตผีปีศาจจะรบกวนอันตรายไม่ได้แน่นอน เคยเจอไหม ฉันเจอแล้ว ฉันไล่เทวดา เทวดาท่านไม่กลัวหรอกนะ เมื่อสมัยปฏิบัติกับหลวงพ่อปานใหม่ๆ เมื่อนั่งอยู่เห็นมีคนหนึ่งนั่งอยู่นุ่งผ้าเขียว เสื้อก็ไม่ใส่ ผมก็ดูขยุกขยุย หน้าตาก็เป็นคนร่างกายเป็นนักสู้สักหน่อยหนึ่ง ท่าทางล่ำสัน แกเดินเข้ามา พอเดินเข้ามาเราก็ลืมตา ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น ผีอะไร ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น ก็ถามว่า มาทำไม แกยืนกอดอก ตาจ้องเฉย ตาไม่กระพริบ ถามว่ามาทำไม แกมองเฉย ถามมาทำไม มีธุระอะไร ก็มองเฉย สามมองสามมา แต่อย่าไปเล่นสามสามเข้านะ เห็นพูดเลขไม่ได้ เพราะคนขโมยไปเล่นเรื่อย เดี๋ยวมันไม่ออกนะ ผลที่สุดก็เลยบอกว่า ไป ออกไปข้างนอก แกก็มองเฉย เราก็นึกว่าผีอะไรที่มันไม่กลัว ตามปกติถ้าผีธรรมดาถ้าไล่จะอยู่ไม่ได้ แกยืนสักประเดี๋ยวแกก็เดินออกไป ค่อยๆเดินออก ไม่ใช่เดินอย่างกลัว เดินไป 2-3 ก้าวก็หันมามองเสียอีก ดูท่านักเลงจัด พอแกไปแล้วเราก็จำวัดตามสบาย ไปแล้วก็ไป จิตก็ไม่ได้ห่วง พอรุ่งขึ้นเช้าไปฉันข้าว หลวงพ่อปานท่านหันหน้ามา เจอท่านถามว่า พ่อคุณ เมื่อคืนนี้ไล่เทวดาเข้าหรือ พระแก่นี่ตายาวจริงๆ กลางคืนแท้ๆอยู่ไกลกันแต่เห็นได้ ถามว่าทำไมครับ ท่านบอกว่าคนที่เจริญพระกรรมฐานถึงปิติทรงตัว ท้าวมหาราชเขาจะส่งเทวดามาด้านละองค์ มารักษาเพื่อเป็นการป้องกัน เมื่อคืนนี้แกไปไล่เขาทำไม ก็เลยบอกว่าไม่มีมารยาทนี่ครับ เดินเข้ามาได้ เรากำลังต้องการความสงบ ถามว่ามาทำไมก็จ้องตาเฉย ท่านก็ถามว่ามีความรู้สึกอย่างไร ก็บอกว่าถ้าผมเลิกกรรมฐานแล้วตีกันแน่ ตอนนั้นยังเอาเรื่องอยู่นะ เพราะผีหลอกเสียจนชิน ชักโมโหผีเหมือนกัน ปีต้นนี้แกกวน3 เดือนติดติดกัน ก็รวมความว่าถ้าเจริญพระกรรมฐานถึงปิตินี่ เขาส่งเทวดามาควบคุม อันตรายที่จะเกิดจากพวกผีร้ายจะไม่มีแน่นอน นี่ว่ากันถึงปิติ ถ้าไปพบบ้าง อย่าไปไล่เทวดาแบบอาจารย์นะ อย่าไปไล่นะ ตอน ผลของการเจริญสมาธิจิต รวมความว่าทุกคนถ้าหากว่าเจริญพระกรรมฐานถึงปิติจิตจะมีความสุข นี่ผลเขาดูกันตรงนี้นะ คือจิตมันมีความสุข จิตมีอารมณ์สงัดมาก ถ้าเคยโมโหโทโสร้าย ก็โมโหโทโสชักเบาลง ไม่ใช่หมด แล้วที่เคยโมโหเร็ว มันก็เริ่มช้าลงใช่ไหม เพราะปิติมันคุมใจคุมตัว ทีนี้ผลมันก็ได้ ผลก็ได้จากความเยือกเย็น การทำความดีทุกครั้งนี่ได้ผลแน่ ถ้าเข้าถึงตอนนี้ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิ เมื่อทำสมาธิจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ ท่านถือว่าจบกามาวจร คำว่าจบกามาวจรหมายความว่ามีสิทธิ์จะเป็นเทวดาได้แน่นอน ถ้าตายจากความเป็นคนเมื่อไหร่ก็เป็นเทวดาเมื่อนั้น เห็นไหมผลมันได้ ไม่ใช่ไม่ได้ ตอนนี้ท่านจะถามว่าเอาผลตอนไหนก็ไม่รู้ อันนี้ว่ากันถึงปีติ คือเบื้องต้นในการเจริญกรรมฐาน ถ้าจะถามว่าปีติก็ดี อุปจารสมาธิก็ดี คณิกะสมาธิก็ดี จะมีกับเราตลอดวันไหม ก็ต้องตอบว่าไม่จำเป็นต้องตลอดวัน มันอยู่ตลอดไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ใช่ผู้ทรงฌาน ถ้าเป็นผู้ทรงฌานแล้วล่ะก็อยู่ตลอดวันแน่ แล้วอย่าลืมว่าการได้คณิกะสมาธิก็ดี ได้ปิติก็ดี กำลังจิตยังไม่สูง แต่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเทวดาชั้นกามาวจรสวรรค์ กามาวจรสวรรค์นี่หมายถึงเทวดา6ชั้น ตั้งแต่ 1. ชั้นจตุมหาราช 2. ชั้นดาวดึงส์ 3. ชั้นยามา 4. ชั้นดุสิต 5. ชั้นนิมมานรดี 6. ชั้นปรนิมมิตวสวัสดี รวมทั้ง6ชั้น ถ้าคณิกสมาธิก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเทวดา คือลุกขเทวดากับภูมิเทวดา เทวดาหางแถวก็ยังดีกว่าหัวแถวใช่ไหม ถ้าไม่แก่ไม่ป่วย ไม่ทรุด ไม่โทรม ไม่หิว ไม่หนาว ไม่ร้อน ก็ดีกว่ามีสภาพเป็นทิพย์ นี่พูดถึงว่าขณะที่ปฏิบัติย่อมได้ผล สำหรับบรรดาญาติโยมทุกคนที่มาใหม่บ้าง มาเก่าบ้าง ขอย้อนหลังไปอีกนิดหนึ่ง เวลาทำสมาธิจิตจริงๆ อย่าทิ้งลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าออกที่ท่านบอกว่าเป็นอานาปานุสติกรรมฐาน เป็นกรรมฐานที่ใหญ่มาก ควบคุมกรรมฐานทั้ง 40 กอง ในกรรมฐาน 40 กอง ถ้าจะทำกองไหนก็ตาม หากว่าทิ้งลมหายใจเข้าออกจะไม่สามารถทรงตัวได้เลย ที่เข้าทรงฌานจริงๆ นึกปุ๊บจิตเข้าฌานเลย เขาต้องคุมลมเหมือนกัน พอคิดว่าจะเข้าฌานหรือเจริญกรรมฐาน ต้องจับลมก่อน จิตนึกถึงลมก่อน แล้วจึงเข้าเลย ทำให้เข้าฌานได้เร็ว ก็รวมความว่าท่านที่ปฏิบัติกรรมฐานทุกด้านทั้งหมดไม่ว่ากองไหน เริ่มต้นให้เอาจิตเข้าไปรับรู้ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า นี่ในด้านของมหาสติปัฏฐานสูตร ใช้ของมหาสติปัฏฐานสูตรนี่ง่ายดี ถ้าใช้แบบกรรมฐาน 40 รู้สึกว่ายากมากไปหน่อย แต่ถ้าทำได้ก็ดี เวลาหายใจเข้ารู้สึกว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออก รู้สึกว่าหายใจออก เวลาหายใจเข้าภาวนาตามไปด้วย แล้วใช้คำว่าพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุท หายใจออกนึกว่าโธ จงทราบว่าขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก รู้คำภาวนา เวลานั้นจิตเป็นสมาธิ ถ้าสมาธิทรงอยู่ได้สักนาทีหนึ่งก็เคลื่อน พอรู้ตัวก็จับมาใหม่ อย่างนี้ท่านเรียกว่าคณิกสมาธิ ถ้าเวลาภาวนาไปจิตเริ่มสบาย อันนี้เรียกว่าอุปจารสมาธิ จบกามาวจร ตอนศัตรูของสมาธิ ถ้าจิตเข้าถึงปฐมฌาน จิตจะเข้าถึงปฐมฌานต้องชนะนิวรณ์5 นิวรณ์เขาแปลว่ากุลชาติกั้นความดี ก็รวมความว่าอารมณ์เลวของจิตที่เป็นกิเลสหยาบมี5อย่าง คือ นิวรณ์ข้อที่1 กามฉันทะ ขณะที่ภาวนาจิตไปสนใจกับรูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสระหว่างเพศ จิตไปข้องแวะเข้าอย่างนี้จะตัดความดี นิวรณ์ข้อที่2 ความโกรธ ความพยาบาท เวลาภาวนาไปภาวนาไป ก็ไปนึกถึงคนที่พูดไม่ชอบใจเรา ทำให้เราไม่ชอบใจ อันนี้เป็นความโกรธ ความพยาบาท อันนี้สมาธิก็ตกเหมือนกัน นิวรณ์ข้อที่3 ความง่วง เวลาภาวนาอยู่ พิจารณาอยู่ จิตไปสนใจกับความง่วง ความง่วงเข้าปะทะ นิวรณ์ข้อที่4 มีอารมณ์ฟุ้งซ่านนอกเหนือจากคำภาวนานิวรณ์ข้อที่5 สงสัยในผลของการปฏิบัติ อาการทั้ง5อย่างนี้ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ก็ถือว่าเราแพ้กิเลส ถ้าหากว่าภาวนาไป โดยไม่สนใจกับอาการทั้ง5อย่าง คือนิวรณ์5อย่าง จะเป็นอย่างไรฉันไม่ทราบ ฉันไม่ต้องการ ตัดไปเลย เอาแต่เพียงว่ารู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก รู้คำภาวนา แล้วในขณะนั้นได้ยินเสียงภายนอกเขาพูดอะไรกัน ฟังชัดเจนแจ่มใส รู้เรื่องทุกถ้อยคำ แต่ไม่รำคาญในเสียง อย่างนี้ท่านเรียกว่าปฐมฌาน ถ้าจิตเข้าถึงปฐมฌาน ถึงแม้ว่าวันนั้นเราจะนั่งสัก 30 นาที หรือ 1 ชั่วโมงก็ตาม นั่งหรือนอนก็ได้ภาวนาอยู่ ถ้าจิตทรงปฐมฌานสักนาที 2 นาทีก็ควรจะพอใจ ตอนวิธีฝึกสมาธิจิต แต่วิธีที่ทำให้จิตทรงสมาธิได้ดี ถ้าใช้เวลาน้อยๆ เวลาที่เราทรงอารมณ์ใช้น้อยๆ อย่าให้มาก อย่าถือปริมาณของเวลา ให้ถือคุณภาพของจิต จะนับนิ้วมือก็ได้ เอาแค่1 ถึง 10 หายใจเข้า หายใจออก ครบภาวนา1 แล้วขยับนิ้วมือไว้ ให้ถึง10 ตั้งแต่1ถึง10 นี่ เราจะไม่ยอมให้จิตคิดนอกเรื่องนอกราวเป็นอันขาด จะให้จิตทรงอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา ถ้าถึง10แล้วมันรำคาญ มันชักหนักใจก็เลิกเสีย ถือว่าเราชนะ เอาเท่านี้ก็พอ แต่หากว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะทดลองดูก็ได้ ก่อนจะนอนหลับไม่ต้องนั่งให้ภาวนา1ถึง10 ให้มันทรงตัวจริงๆ พอถึง10แล้วก็เลิก มันอยากจะคิดอะไรก็ตามใจมัน ถ้าตื่นมาใหม่ๆ ยังไม่ต้องลุกจากที่นอน จับลมหายใจเข้าออกภาวนาตามไปด้วย1ถึง10 เอาเท่านี้แหละ ก่อนหลับ10 แล้วตื่นมาใหม่ๆ10ถ้าทำอย่างนี้ไปสัก1เดือน 10 นี่มันไม่อยู่แล้ว มันเป็นร้อย แล้วทรงได้ดีมาก นี่วิธีฝึกเขาฝึกแบบนี้นะ แล้ววันหนึ่งจะทำหลายๆครั้งก็ได้ ถ้านับ1ถึง10 ยังสบายอยู่ เราก็ต่ออีก10 ถ้ายังสบายอยู่ เราก็ต่ออีก10 ถือว่า10ต้นเป็นทุน ถ้าหากว่าเลย10ขึ้นมาถือว่าเป็นกำไร ถ้าเห็นว่าจิตใจจะสั้นจริงๆคุมไม่อยู่ต้องเลิกเสียอันนี้เป็นวิธีฝึกสมาธิจิต ถ้าจะถามถึงผลก็ต้องตอบว่าถ้าทำแค่นี้เพียง 5-6 วันก็ถึงปฐมฌาน ถ้าเดือนหนึ่งเข้าใจว่าถึงฌาน 4 เพราะเคยฝึกมาแล้ว เคยทดลองมาแล้ว ฌาน 4 นี่เราจะสังเกตได้คือว่าถ้าหากว่าเขาคุยกันอยู่ข้างนอกหรือเปิดวิทยุกระจายเสียงก็ตาม ถ้าภาวนาไปภาวนาไปแล้วหูมันเกิดไม่ได้ยินเสียงขึ้นมาสักครู่หนึ่งหรือประเดี๋ยวเดียว แล้วพอจิตมันตกนิดก็ได้ยินเสียงใหม่ อย่างนี้ในขณะที่จิตไม่ได้ยินเสียงตัวนี้เป็นฌาน 4 คือหูไม่ได้ยินเสียง และถ้าเป็นฌานตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปก็เป็นกำลังเกินกามาวจรสวรรค์ ถ้าหากว่าจิตทรงอยู่ได้ ตายเมื่อไหร่ก็เป็นพรหมเมื่อนั้น เห็นไหมมันสูงกว่านั้น ทีนี้ผลของการปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคต้องการก็คือต้องการให้ทุกคนเข้าถึงนิพพาน ถ้าเราจะทำแต่สมาธิจิตเฉยๆ ก็เวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าจะถามว่าถ้าจิตทรงฌานทุกชาติจะเป็นอย่างไร ก็ต้องตอบว่าทรงฌานทุกชาติ เวลาจะตายก็เข้าฌานทุกชาติ เมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเป็นพรหมทุกชาติ ไม่ไปนิพพานใช่ไหม ไปเป็นพรหมแล้วกลับมาทุกชาติ แล้วทำเป็นฌานอีกก็กลับมาเป็นพรหม มันก็วิ่งขึ้นวิ่งลง มันไม่ไหวหรอกเหนื่อยตาย รวมความว่าถ้าเจริญสมาธิจิตในยามปกติควรรวบรัด วันนี้เราเอาเฉพาะพระโสดาบัน พรุ่งนี้ต่อพระสกิทาคามี ไปรวบรัดใช้กำลังจิตเอาชนะความเป็นพระโสดาบันให้ได้ สำหรับพระโสดาบันจริงๆ นี่พระพุทธเจ้าตรัสยืนยันว่าความสำคัญเฉพาะฆราวาส อยู่ที่ศีลห้า ถ้าศีลแปดเป็นศีลของพระอนาคามี ความสำคัญที่จะเป็นพระโสดาบันจริงๆ ก็อยู่ที่ศีลเท่านั้น ถ้าทรงศีลห้าได้บริสุทธิ์จริง ก็ถือว่าท่านผู้นั้นเคารพในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระอริยสงฆ์จริง ถ้าหากจิตของท่านมีความเคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์จริง แต่ว่าศีลห้าไม่ครบ ท่านถือว่าเป็นลูกเกเรใช่ไหม ที่ท่านสมาทานว่าพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ซึ่งแปลว่า ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง พระท่านก็บอกว่า ปาณาติปาตาเวรมณี เป็นต้น นั่นก็หมายความว่า ท่านบอกว่าถ้าต้องการให้ท่านเป็นที่พึ่งแล้วล่ะก็จงปฏิบัติตามนี้นะ ตามกฎ5อย่าง แล้วท่านก็ลงท้ายว่า สีเลนะสุขติงยันติ บุคคลใดมีศีล บุคคลนั้นจะมีอารมณ์สงบ มีจิตสงบสบาย แล้วมีความสุข สีเรนะโภคสัมปทา คนที่มีศีลจะมีความสุขในการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของทรัพย์ เพราะทรัพย์ไม่เปลืองมาก สีเลนะนิพุติงยันติ ถ้ามีศีลบริสุทธิ์จะมีความดับจากความวุ่นวายต่างๆ นี่แปลแค่มนุษย์นะ ถ้าแปลขึ้นสวรรค์แล้วไปสวรรค์กันหมดเลยแย่ ฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องเก็บไว้ก่อน ก็รวมความว่าพระโสดาบันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทมั่นใจ ว่าถ้าหากว่าท่านผู้ใดมีศีลห้าบริสุทธิ์แล้ว ก็เพิ่มอารมณ์อีกนิดเดียว คือคิดว่าถ้าเราจะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร เราก็มีแต่ความเร่าร้อน ถ้าเราพ้นจากวัฏฏะสงสารเมื่อไร คือไม่เกิดเป็นมนุษย์ ไม่เกิดเป็นเทวดาหรือพรหม ถ้าเราไปนิพพานเรามีความสุขมาก ไม่มีการเปลี่ยนแปลง มีการทรงตัว แล้วจิตของทุกคนจิตรักมั่นในพระนิพพานอย่างยิ่ง คือต้องการนิพพานอย่างเดียวการทำความดีทุกอย่าง การให้ทานก็ดี รักษาศีลก็ดี เจริญภาวนาก็ดี สงเคราะห์คนยากจน สงเคราะห์สัตว์ที่มีความลำบากก็ตาม ถ้าสัตว์มันหิว เราไม่มีมาก ก็เอาก้างโยนให้มันกิน เมื่อโยนก้างให้มันกินแล้ว ไม่คิดหวังผลตอบแทนจากสัตว์เดรัจฉาน เราให้เพื่อนิพพาน เราสงเคราะห์นี่เราหวังนิพพานอย่างเดียว เพียงเท่านี้จิตใจก็สบายใช่ไหม ถ้าหวังนิพพานแน่นอน อย่างนี้ท่านถือว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริงๆ ในพระธรรมจริง ในพระอริยสงฆ์จริง และมีศีลห้าบริสุทธิ์จริง จิตมุ่งพระนิพพานจริงๆ ท่านเรียกบุคคลนั้นว่าพระโสดาบัน เอาละ ตอนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ตั้งใจสมาทานพระกรรมฐาน สวัสดี ก็ได้จบกันลงไปแล้วนะคะ กับเรื่องของปฏิบัติกรรมฐานมา 4 ปี ไม่มีผลอะไรเลย ซึ่งหลวงพ่อบอกว่าถ้าปฏิบัติกันจริงๆ ทำตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆนะคะ คำว่าไม่มีผลนี่ไม่เกิดอยู่แล้วนะคะ ขอให้ได้ปฏิบัติจริงๆเถอะ แล้วก็เป็นการปฏิบัติแบบสะสมเล็กสะสมน้อยนะคะ จากที่อ่านหนังสือมานะ ท่านก็ให้ทำทุกๆวัน ทำวันละเล็กวันละน้อย แต่มีผลมากนั่นเองค่ะ เวลาในตอนนี้ก็ได้หมดลงแล้วนะคะ โปรดกดติดตามช่องของ Wonder Belle เอาไว้ เพื่อว่าเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้เป็นคนแรกที่รับชมและรับฟังก่อนใครนั่นเองค่ะ สำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายและใจ สวัสดีค่ะ